ถ้าชอบหรือเป็นประโยชน์โปรดกดหัวใจ กดไลค์ เซฟเก็บไว้และแชร์เพื่อสนับสนุนเรา นักคิดมั่งคั่ง Wealth Thinker มาเริ่มกันเลยกับซีรีส์ Wealth มี 2 ทางเลือกในชีวิต เป็นคนดูหรือเป็นคนลงมือทำ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้ก็ต่อเมื่อคุณเลือกลุกขึ้นมาเล่นเกม แทนที่จะยืนดูอยู่ข้างสนาม 1. คนดูเท่ากับวิจารณ์คนทำเท่ากับสร้างผลลัพธ์ คนดูมักมีความคิดเห็นเยอะแต่ไม่มีการกระทำ คนที่ลงมือทำแม้ผิดพลาดก็ยังได้เรียนรู้และเติบโต 2. ความฝันไม่เป็นจริงถ้าคุณแค่ยืนมอง ฝันไว้เยอะแต่ไม่เริ่มทำไม่มีวันเกิดขึ้นจริง การลงมือทำคือสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนชีวิตได้จริง 3. คนที่กล้าทำคือคนที่ได้โอกาสก่อน โอกาสไม่รอใครและมักมาหาคนที่พร้อมจะลงมือก่อนเสมอ ถึงจะยังไม่สมบูรณ์แต่การเริ่มคือความกล้าที่คนดูไม่มี 4. ในขณะที่บางคนมัวแต่ดูบางคนก็เดินหน้าไปไกลแล้ว อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปพร้อมกับคำว่าเดี๋ยวก่อน คนที่ทำจริงเท่านั้นที่จะได้ผลลัพธ์จริง 5. ชีวิตไม่มีซ้อมมีแต่ลงแข่งจริงจงเลือกให้ดีว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน จะยืนดูความฝันคนอื่นเป็นจริงหรือสร้างฝันของตัวเอง ทางเลือกมีแค่2ทาง เป็นผู้ชมหรือเป็นผู้เปลี่ยนเกม หยุดเป็นคนดูแล้วลงมือทำเพราะคนที่กล้าลงสนามเท่านั้นที่มีโอกาสชนะ